ดอกแต่เป็นว่าตัวไหลอยู่
โอ้ย
และเอานี้
นี่ก็ได้อยู่
เขาบ่ได้เฮ็ดคือเฮาดอก
อ่ะทำไม โอ้ย
โอ้เขาไม่ได้เอาออกเนาะ
แม่ทินทำไมมันงัดขึ้นไม่ได้มันแข็งมากเลย
งัดขึ้นได้ มันหมุนก่อน
หมุนก่อน
มันมีตัวล็อกอยู่ โอ้ นี่ก็เยอะแยะ เขาไม่ได้เอาออกเลยเนาะตะปูเถอะ
โอ้ยต้องจับดีๆด้วยนั่นน่ะมันฝังอยู่เยอะเลย
จับตัวดีเด้อยังบ่ทันได้ออกข่อยสิไปเอาออกอยู่แต่ข่อยเก็บขยะก่อน
บอ
เออยังไม่เสร็จถ้างั้นก็
นึกว่ายายเสร็จแล้ว
ไม่ใช่เขากองไว้เฉยๆเขาถอดแค่ใบตองออก
อ๋อนึกว่าเห็นอยู่
นี่เก็บดากเสานางงามอยู่นี่
นี่
นางงามดากเจ้าเด้อยังบอ
เออ ปล่อยมัน
นี่ตะปู
เออ
ดากเจ้าเด้อ
เอ๊ะมันทำไมไปฝังบอกอื้อหือ
เจ้าบ่ต้องไปหาหมอบอก
เจ้าทำไมว่าวบ่อยไม่ ครั้งเดียวก็รู้แล้วพูดอยู่นั่นแหละโอ้โห
นี่แหละถามเสือว่าเสือหนวกหูไหมก็ถามเอา
แล้ว เห็นเวลาบอกเสือมันก็บอกให้ถามเสือว่าเสือหนวกหูไหม
ก็พูดแบบนี้แหละยายแต่ไม่มีอะไรนะยายพูดไปเรื่อยเปื่อยบางที
เสือก็ชินแล้ว
ยายก็อย่าพูดเรื่อยเด้อคำเดียวครั้งเดียวพอ
เขาก็รำคาญ ไม่มันก็
หยุดเถอะมันเหนื่อยเมื่อยล้าสมอง
บางครั้งมันไม่พูดแล้วมันก็อยากพูด
เนี่ยยาย พอแล้วเดี๋ยวจะอยากพูดอีก
Sorry.
ยังตะลูดไปใส่แล้วมันจะฟังดากมันน่ะ
Sorry.
ปล่อยมัน
Are you ready?
นี่มันฝังเข้าไปข้างในเนี่ย ยายหมอนเนี่ย
Are you ready?
นี่ดูข้างหลังเจ้านี่เขาเก็บมาได้กำมือ หนึ่งแล้วนี่
Are you ready?
เออขอบคุณมาก เก็บจ้า
Are you ready?
ดากเจ้าที่หาหมอ
No.
โอ้ยพูดจาหยาบคาย
นั่น
Are you ready?
โอ้โห
Ready แล้ว ready โอ้ย
พี่น้องเหลือหลายค่ะ
คุณพร้อมหรือยัง ก็ ready ไง โอเคตัว
อ๋อเขา
เออโอเค
ไม่ได้เก็บ
โอ้ย
โอ้ยพวกเมืองนอกก็มาคุยกันสองคนนั่นน่ะ
ต้องให้นักเรียน
นึกว่าเขา
เนาะ
นอกสอนเนี่ย
แกะเอาออกหมดแล้วนะ
อะไรบ่
ฮัลโหล
นี่เนาะ
ฟัง ไทยผู้ยกดิ
how are you?
นู่นไปกับเขาอีกแก้ว
อังกฤษไม่ค่อยคุณไปดิตัวผู้ยกหน่อย
How are you?
เออ เพราะว่าเขาหนีบตัวนี้ไปให้อยู่
กินข้าวมาเด้อ
โอ้ เยอะมากเลยนะคะ
โอ้ยสอบลาบอยู่นี่แต่เทียนนี่
เนี่ยเต็มเลยเดี๋ยว
ฮะ
นึกว่าหมดแล้ว
ว่าอย่าทับทรายไหมล่ะ
มันสับลาบอยู่ไฟสะท้อนแสงเนี่ยกำมือหนึ่งนี่น้ำข่อยนี่
จะไปตัดต้องพูนป่านนี้
เออ
เพราะว่ามันเกลียดอะไรให้มันเป็นตัวเชื่อมนะ
เอาไม้กวาดมากวาดเลยไม่ได้เดี๋ยวมันติดจม
หมอน หมอน เก็บเงียบๆก็ได้ ไม่เดี๋ยวไม่
เวลาสร้างสรรค์
ไปผิดแบบ
อืม คนเด้อเจ้าก็ได้คนนั่งไปเรื่องเจ้าเลย บ่มีผู้ใดเรื่องข่อย
ยังไม่
ใครลงไลฟ์แล้วเหรอ
แก้ว
ฮะ เครื่องของลงไลฟ์แล้วเหรอ
Yes sir.
โอ้ yes sir.
Yes sir.
โหลดแล้ว
เป็นอะไร
เดี๋ยวบนเดี๋ยวบนบอกเดี๋ยวมันจะตีให้
You know
โอ้นักเรียนนอกเนาะ
เซอร์เลย
I don't
ขึ้น
โอ้
know.
ดิขึ้นดิเดี๋ยวเราไป
พี่ล้อม
ฮะ
ก็นั่นน่ะเนี่ย
ครัวแล้ว
โว้ยขึ้นบ่ได้คนหลาย
มันฝังข้างในแล้ว
อายเขา
อายเขาอายเขา
อ่ะ
โว้ยโอ้จับฉากนี่ดิ
ไหนใส่ตรงไหนนี่
นี่ไง
จับชัดไหม
แล้วทำไมใส่ไม้ด้วย
โอ้ยแต่ไม้มันเป็นเนี่ยใส่ไหมเนี่ยมันเป็นแหลมเนี่ยพี่หมอน
ใส่ไปก่อน
แม่ก็เอาไม้นี่
เดี๋ยวค่อยแยกใส่ไปก่อน
หนีพี่หมอนดีกว่าวะไปแล้วนะเสืออยู่กับพี่หมอนสองคนนะเจ้าอะ
อะไร 5 นาทีเองนี่แล้วเหรอ
หนีแล้ว แสดงว่าเสือมากกว่านี้ใช่ไหม
อันนี้เขาอยู่เป็นปีแล้ว2 ปีแล้วเขายังไม่นั่นเลยเจ้าอยู่แค่ 10 นาทีเจ้าจะเบื่อค่อยแล้วเหรอ
โอ้ สงสารเสือเห็นไหมเนี่ย ไม่เบื่อพี่มันอยากพักสมอง
อันนี้เขาอยู่ 2 ปีแล้ว
นี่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 โอ
เป็นใบ้
นะ
ย
เลื่อยไหมเล็กดิบที่นี่เฮ้ย
แม่แม่
เพราะว่าใบเท่าไหร่นี่
กินไข่ต้มอีกเหมือนเดิมไหม
โอ้โหไข่ต้มในบ้านยังกินไม่หมดเลยโอ้
ไม่เป็นไรค่ะลูกแม่จะกินส้มตำเหมือนเมื่อ
ยกิน
กินได้
คืนอ่ะนี่เนาะ
ไข่ต้มอีกแล้ว
ไข่ต้มส้มตำกินได้
ส้มตำเหมือนเมื่อคืนอร่อยมากนะ
ไข่ต้มส้มตำกินจนกว่าจะ
สูตร
สูตรไม่เผ็ด
หมด
ไม่สูตรแม่เมื่อคืนอร่อยสูตรนั้นได้สูตรเดิมสูตรทุกคน
นะคะ โอ้ ถ้าไข่ต้มกับส้มตำไม่หมดนะคะห้ามกินอย่างอื่น
เดี๋ยวก็ที่เราว่ากัน
ไม่มีหน่อยนะ
อืม
นี่นี่คือจับให้จับให้เต็มเลยนะ
โอ้ยลุกมาได้เด้อนักหนา
พรุ่งนี้ใครทำเวรอ่ะ งานหนักนะเนี่ย
พรุ่งนี้วันอะไรอะ
ฮะวันศุกร์
โอ้ยพรุ่งนี้วันศุกร์เวน
รดน้ำต้นไม้ใช่ไหม โอ้โหพรุ่งนี้เวรรดน้ำต้นไม้นะ FC พี่ลาวันบอก
หมดแล้วหมดแล้ว แค่นี้จะหนีพี่หมอนไปไกลจะไม่อยู่ใกล้พี่หมอนแล้ว
ทำไม
โอ้โหเสือบอก5 นาทีพี่ล้อมยังทนไม่ไหว พี่หมอนบอกว่าเสือพักปี